ว่ารู้สึกยังไงบ้างกับ iPhone Air เพิ่งได้เครื่องเอ่อ iPhone Air มา ในฐานะคนที่ใช้ iPhone ตั้งแต่ iPhone สี่ เนาะมันมันดีดีเกือบทุกอย่างแล้วกันไอ้ปัญหาเดียวที่ผมเจอก็คือว่าเหมือนเดิมเหมือนรุ่นก่อนไม่มีหูฟังไม่มีอะไรเลยเนี่ยเนี่ย iPhone เนาะอ่ะผมแกะให้ดูนะเนี่ยแกะให้ดูเลย บางนะครับ ความเบาถือว่าเอ่อการใช้เครื่องนะผมผมค่อนข้างโอเคนะ การใช้เครื่องอ่าเห็นไหมการใช้เครื่องการปัดซ้ายปัดขวาค่อนข้างโอเคอ่ะมันดีอ่ะส่วนกล้องเองก็ไม่ได้เลวนะ กล้องอ่ะที่ดีค่อนข้างโอเคอ่ะก็แบตเตอรี่อะไรก็ค่อนข้างดี การใช้ finish up อะไรอย่างเงี้ยผมว่าผมว่าดีหมดเลย ก็เป็นมาตรฐาน Apple อ่ะเนาะก็อ่ะสวัสดีครับ วันนี้ก็เพิ่งได้เครื่องเอ่อ iPhone Air มา ก็ผมใช้ไอ้ สิบสอง Pro Max จริงก็เอ่อการใช้งาน สิบสอง Pro Max มันดี ผมผมใช้คำว่าดีเกือบทุกอย่างแล้วกัน ไอ้ปัญหาเดียวที่ผมเจอก็คือว่า หนึ่ง มันหนัก มันใหญ่ ไอ้เหตุผลที่ซื้อ สิบสอง Pro Max เดิมก็คือมันใหญ่ เพราะว่าตอนแรกผมมีไอ้ตัวเอ่อ X เอ่อ iPhone สิบ ธรรมดา แต่ว่า สิบ มันตกน้ำเปียกเข้าไป ก็เลยเปลี่ยน ก็พอมี สิบสอง Pro Max มันใหญ่ขึ้น โอเค เราก็ใช้งานได้ได้ดีแหละ แต่ว่าผู้ชายเนาะใส่เข้าไปในกระเป๋ากางเกง มันใหญ่เทอะทะ ใช้มา สี่ ปี ห้า ปี ห้า ปีกว่า เอ๊ะ สี่ ปีหรือเปล่าไม่รู้ อ่ะ ประมาณเนี้ยนะ ออกมาใหม่ๆก็ซื้อน่ะ สิบสอง Pro Max ตอนนี้ก็ สิบเจ็ด ใช่ไหม ก็ปกติไว้เกือบ ห้า ปีแล้วกันเนาะ พอ ห้า ปีแล้วแบตก็เสื่อมแล้ว เหลือประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เวลาไปต่างจังหวัดอย่างเงี้ย ไปต่างประเทศอย่างเงี้ย มันไม่ค่อยมีที่ชาร์จแบตไง ก็เลยตัดสินใจว่าซื้อแล้วกัน พอไปเทียบแบตเตอรี่ก็มีเพื่อนบอกผมว่า เอ้ย ระวังนะแบตเตอรี่ Air มันน้อยนะ แต่ว่าพอผมเทียบจริง เอ้ย สิบสอง Pro Max แบตเตอรี่ก็ไม่ได้เยอะกว่านะ พอ Air มัน Air มันเยอะกว่าจะเรื่องเทคโนโลยีที่ที่มันมากขึ้นแล้วแหละ ก็เลยซื้อ Air ดีกว่า เพราะว่าผมมีอีกเครื่องหนึ่งอยู่แล้วที่เอาไปใช้ถ่ายรูป เพราะไอ้เครื่องที่ใช้ทำงานก็ให้เป็นเครื่องเครื่องนี้แหละ ให้ให้มันเบาที่สุดอะนะครับ อ่ะ อันดับแรกก่อนผมสั่งช่วง pre-order จริงผมสั่งตอนที่วันที่ ผมไม่ได้สั่งวันแรกนะครับ สั่งวันที่สาม พอขออนุญาตที่บ้านก่อนนั่นแหละ ขออนุญาตคุณภรรยาสุดเลิฟนะ ว่าซื้อได้ไหม เดี๋ยวมีปัญหา ก็เขาบอกว่าโอเค เอามาแหละนะ ก็เลยสั่งมาจาก Lazada เนี่ยตัวเนี้ยพอดี Lazada มันมีมันมีส่วนลดด้วยแหละ มีโปรลด ห้าพัน ก็เลยเอามาเพื่อผมไปเทียบจริงๆว่าซื้อ เอ ไอ เอส ก็ เอ ไอ เอส ถูกกว่านะจริงๆอ่ะ ถ้าถ้าซื้อติดโปรอ่ะถูกกว่า แต่ผมไม่อยากติดโปรอะไรเลย ก็ก็เอาเอานี้แหละ ผมมีโปรของบริษัทแล้วอย่างงี้ดีกว่า มีมีโทรศัพท์บริษัทอ่ะที่ที่มันโทรฟรี เพราะฉะนั้นมันไม่จำเป็นต้องติดโปรอะไรเลย ก็ก็สั่งมา เอ่อเดี๋ยวผมจะลองแกะดูนะครับ ก็แกะออกมาก็มีอะไรเนี่ย บัตรสมาชิก มีส่วนลดอ่ะ มีบัตร thank you for shopping with Studio เซเว่น เนาะ ของก็มาแพ็คอย่างดีเลย อ่ะ มาแกะดูก่อนครับเนาะ ว่ายังไง เฮ้ย บางมากเลยอ่ะ อ่ะ นี่นะ เนี่ยมาค่อนข้างบางมาก มีใบเสร็จพอดีผมขอใบกำกับภาษีอ่ะครับ ก็จะได้บันทึกบัญชีอ่ะ เพราะทุกอย่างมันเข้าบริษัทอ่ะเดี๋ยวนี้ครับ ในฐานะคนที่ใช้ iPhone ตั้งแต่ iPhone สี่ เนาะ เนี่ยเห็นไหม กล่อง iPhone Air บางกว่าเยอะเลย แต่ว่าความกว้างอ่ะมันถือว่ากว้างกว่าตัวอื่นนะ ก็ถือว่ามันโชว์แหละความบางของ iPhone Air เมื่อเทียบกับกับรุ่นอื่นๆเนาะ โอเค ผมแกะ แกะข้างหลังแล้วเนาะ แกะซีลมันจะมีสองซีลเนาะ ก็แกะข้างบนข้างล่างอ่ะ ก็แกะออกมาแล้ว ออกมาก็จะได้ตัวเครื่องแบบนี้ อ่ะ จะได้ตัวเครื่องเนาะ มีแต่สายชาร์จนะ <laughs> อ่า สายชาร์จกับอะไรเนี่ย กับ กับ instruction <laughs> เอ่อ leaflet แล้วก็จะมีของไอ้กสทช ใบอนุญาตกสทช แล้วก็มีวิธีใช้ภาษา ภาษาเวียดนาม ภาษาอะไรอย่างเงี้ยครับนะ เหมือนเดิม เหมือนรุ่นก่อน ไม่มีหูฟัง ไม่มีอะไรเลย เนี่ย เนี่ย iPhone เนาะ เออ อ่ะ ผมแกะให้ดูนะ เนี่ย แกะให้ดูเลย <laughs> อือ ก็ ก็ออกมาบางนะครับ ความเบาถือว่า ถือว่าดีมากเลย เดี๋ยวผมเทียบกับ เดี๋ยวผมเทียบกับไอตัว iPhone iPhone สิบ เอ๊ะ อันนี้คือ อันนี้ไม่ใช่ สิบ อันนี้น่าจะ สิบสาม อ่ะ พอดีไอ ผมเทียบกับ iPhone สิบสาม นะ เนี่ยนะ อันนี้คือ iPhone สิบสาม นี่คือ iPhone Air เนาะ ก็บางกว่านะฮะ เออ กล้องอยู่ตรงนี้ อ่ะ เห็นไหม ความบางของ iPhone Air มันก็จะค่อนข้างบาง บางกว่านะฮะ อ่ะ มาดูแล้วกันนะ เทียบความบางเนาะ ก็น่าจะบางสุดแหละ น้ำหนักก็เบา เบากว่า เพราะว่าถ้า ถ้ายก iPhone สิบสาม เอ่อ Pro เนาะ ก็จะรู้สึกว่ามัน มัน มันหนักกว่าเนาะ นี่เป็น iPhone แรกที่ผมมีเนาะ มัน มันข้างหน้ามันพังแล้วแหละ รู้สึกว่าตกโดนอะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้แล้ว กระทบจน จนเสียหายเนี่ย เห็นไหม ขนาดมันค่อนข้างเล็กเนาะ แต่ว่า iPhone Air ก็จะค่อนข้างใหญ่ ผมว่าน้ำหนักจาก จากการจับสัมผัสมือนะครับ เนี่ย เห็นไหม ความต่างชัดเจนเนาะ จากข้างหน้าก็ ข้างหน้าก็ประมาณนี้ เห็นไหม เออ ผมไม่กล้ากระทบอ่ะ คือผมซื้อฟิล์มมาแล้วแหละ เดี๋ยวค่อยมาติดนะครับนะ เนี่ยเห็นไหม อันนี้ก็ iPhone สิบ นะ อ่ะ เสียแล้วแหละ พอดีตกน้ำ แล้วก็เปียก แล้วผมก็ลืมไป ตกน้ำปุ๊บตกใจก็เลยรีบเปิดมา พอดี <laughs> เป็น iPhone ที่คุณภรรยาซื้อให้ด้วย โดนด่ายับเลยอ่ะ เนี่ย เห็นไหม ความบาง เมื่อเทียบกับ iPhone สิบ ก็ อืม บางกว่านะ บางกว่า บางกว่า ก็ก็ขนาดก็ลองเทียบดูแล้วกันนะ ขนาดก็ยังใหญ่กว่า โอเค หน้าจอถือว่าไม่ถือว่าไม่เลวครับ หน้าหน้าจอ นี่คือ สิบหก สิบหก เอ่อ นี่คือ สิบหก Pro Max นะ เห็นไหม ความต่างก็เล็กกว่านิดนึง แต่เบาแค่นั้นแหละ เบาแบบนี้ผมเริ่มกังวลแล้วแหละ คือ คือบางอ่ะ หมายความว่าบางอ่ะ บางแบบนี้ผมเริ่มกังวลแล้วแหละ เวลาใส่เข้าไปในกระเป๋าผู้ชาย เวลาเรานั่งเองแบบ <laughs> มันจะเอียงอย่างนี้ไหม เพราะเวลาผมใส่กระเป๋ากระเป๋าสตางค์เคยเจอเคสหนึ่งบัตรเครดิต ใส่ที่ปลายๆที่ไม่ใช่ตรงกลางปุ๊บบัตรเครดิตหักเลย งอไปนิดนึงแล้วหัก <laughs> ตายแล้ว แย่แล้ว แต่ผมซื้อเคสมาแล้วแหละ ซื้อเคสมาแล้ว เดี๋ยวจะได้เอามาเอามาใส่เนาะ เดี๋ยวค่อยมารีวิวอีกนิดนึงฮะนะ สายที่ได้มาเนาะ ยู เอส บี ซี สองข้างนะครับ แล้วก็อันนี้คือ คือเครื่องมันนะ ผมไม่แน่ใจจะได้ยินกันไหม มันเป็นปะ คล้ายๆอะคริลิกไหม ข้างๆเป็นอลูมิเนียมแหละ ที่เขาบอกกัน เอ๊ะ ผมไม่แน่ใจ ผมไม่ได้ดูวัสดุแล้วเนาะนะ ไม่ได้ไปดูรีวิวมาก แต่ว่าข้างหลังอ่ะ มัน มันเหมือนเป็นอะคริลิก ถ้าผมพูดผิดก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะ พอดีเป็นผู้ใช้งานไม่ได้สนใจมาก อย่างอื่นรอบข้างก็ไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวผมต้องเตรียมย้ายข้อมูลเลยครับ เพราะว่าผมซื้อเคสซื้อฟิล์มอ่ะ เดี๋ยวจะเช็ด จะติดติดเคสติดฟิล์มไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวเตรียมเตรียมย้ายข้อมูลใช้งานยังไงก็ก็ถ้าใครที่ซื้อก็มาแชร์กันแล้วกันครับ ว่ารู้สึกยังไงบ้างกับ iPhone Air เพราะผมมีแต่คนที่บอกผมว่าเอ้ยอย่าไปซื้อนะ เพราะว่าเดี๋ยวเป็นหนูทดลองนะ เพราะรุ่นแรกที่ออก ไอตอนที่ iPhone สิบ ผมก็ซื้อ <laughs> ผมก็ซื้อเพราะว่าถึงเวลาเปลี่ยนอ่ะ เพราะผมใช้ผมใช้ตัวสี่ แล้วก็สี่พังก็เลยซื้อหก ก็ซื้อหกยาวจนถึงซื้อสิบ แล้วก็สิบ แล้วก็มีเครื่องที่สองก็ใช้สิบสอง แล้วก็กระโดดกระโดดไปกระโดดมาครับเนาะผมมีข้อสงสัยนะ เมื่อกี้นี้ไปดูว่าสักพักหนึ่งเลย แล้วผมก็ไปเช็คออนไลน์ด้วยนะ อ่ะ คุณดูนะ กล่องนี้เป็นสีขาวเนาะ เอ๊ะ ลองดูนะ แสงผมไม่ค่อยดีอ่ะ เดี๋ยวผมจะปรับแสงก่อนแป๊บนึง นี่คือกระดาษสีขาวเนาะ เห็นไหม คุณเห็นว่าเป็นสีขาวนะ นี่คือ iPhone นะ ผมสั่งเป็น Light Gold นะฮะ แต่สีอ่ะเกือบเท่ากับสีขาวเห็นไหม มันเกือบเท่ากับสีขาวอ่ะ มันไม่เหมือนที่ไปเช็คออนไลน์อ่ะ กล่องเห็นไหม กล่องเป็นสีขาว เห็นไหม ตั้ง เนี่ยผมตั้งคู่กัน คือสีมันแย่มากเลย มันออกมาเป็นสีขาวอะขนาดขอบขอบเนี่ย ขอบขอบตรงนี้ยังดูเป็นสีเงินเลย เห็นไหมขอบมันดูเป็นสีเงิน ไม่ได้ดูเป็นสี light gold เลย แต่ผมก็เช็คแล้วแหละว่า คนอื่นก็มีนะ คนอื่นสั่ง light blue แต่ปรากฏว่าสีที่เขาได้มา เขาก็ถ่ายออกมาว่าเป็นเป็นสี เป็นสีขาวเหมือนของผมนี่แหละ เพิ่งออกด้วยแหละ ก็คงไม่ไม่ค่อยมีใครมารีวิวอะแต่ผมคิดว่ามัน ถ้า Apple ทำอย่างนี้ค่อนข้างค่อนข้างแย่เลย ผมหาอะไรเทียบดีอ่ะ เพราะว่าสีแสงไฟผมมันประมาณประมาณสีนี้ก็คงต้องตั้งตั้งไว้แล้วก็ถ่ายรูปออกมาบนกระดาษอะนะ แต่ว่าสีผมบอกเลย ผมมีปัญหาตอนนี้เรื่องสี performance ค่อนข้างดี ผมก็ลอง activate เครื่องแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ถ่ายข้อมูล เพราะว่ามันต้องใช้ eSIM เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมต้องไปแก้ ไปไปไปถ่ายข้อมูลเป็น eSIM ลงเครื่องนะ โดยรวมก็จะบอกว่าไม่ค่อยไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่เลย ในในสีอะแต่ว่าไม่เป็นไรหรอกอะโดยรวมการใช้อะไร smooth การถ่ายรูปกล้องอะไรก็โอเคหมดเลยอะครับ ผมแค่ติดใจเนี่ยเห็นไหมคุณดูดิ ถ้าถ้าดูตาม YouTube อะมันสีมันค่อนข้างชัดเจนนะนะ สีมันจะค่อนข้างชัดเจนว่ามันคนละสีหมดเลย เดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูนะ คือคือถ้าดูตาม YouTube อะรีวิวเข้ามาเห็นไหมสีมันก็จะค่อนข้างชัดเจนว่าสีมันต่างกัน อ่าเนี่ยเห็นไหมไหม แต่ของผมอะผมได้เป็นสีขาวอะจริงๆอะ <laughs> โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ไป เอ ไอ เอส ดูดีกว่า แล้วก็มาเทียบมาเทียบกันอ่ะอันนี้ก็คือคนคนเอาเอากล้องเอาเอารูปจริงมามาเทียบอ่ะเห็นนะ คุณเห็นไหม แต่ผมอ่ะได้เป็นสีขาวเลยเนี่ย สีขาวตรงนี้เลยนี่นี่ ผมได้เป็นสีนี้เลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำเรื่อง eSIM เดี๋ยวก็คงเข้าไปคุยกับเจ้าหน้าที่อะทำไมเป็นอย่างนี้อะ มันมันแย่มากเลยฮะ ไม่แย่มากเลย ผม ผมไม่ happy เลย แล้วมีเนี่ยเนี่ยคุณเห็นนะ คุณไปเช็ครีวิวนิดนึง ผมดูใน Reddit อ่ะ ก็มีคนบ่นนะเขาเขาสั่งเป็น blue แต่เขาได้ได้เป็นสีขาวสีขาวตรงนี้เนี่ยแต่ตรงนี้ เดี๋ยวก็คงต้องถาม Apple อ่ะเกิดอะไรขึ้นทำไมสีออกมาเป็นสีแบบนี้ แล้วผมอยากรู้ว่าคนอื่นที่รีวิวอ่ะโดนโดนหรือเปล่าเนี่ย นี่มีมีคนทำ YouTube อ่ะ comparison ระหว่างสีขาวกับสีสีทองอ่ะ เอ้ย ปวดหัวเลย เสียเวลาประมาณสักสองชั่วโมงนี่เครียดๆอยู่เอ๊ะทำไงวะ สั่งจาก Lazada ด้วย ไอ้คนบ่นๆกันเวลาสั่ง Lazada ได้สีไม่เหมือนกันอะอย่างเงี้ยเขาก็ ปฏิเสธการการคืนอะเนาะผมแค่ activate เครื่องนะ ผมไม่ได้ใช้อะไรเลย ก็ไม่ยังไม่ได้ลงอะไรเลย เพราะเดี๋ยวตั้งใจว่าเดี๋ยวติดฟิล์มอะไรค่อยรีเซ็ตให้ให้ชัวร์ว่าเป็นสีที่ผมได้รับอะเป็นสีที่ถูกต้อง แต่ผมบอกเลยว่าสีมัน มันคือสีขาวนี่แหละ ผมยืนยันเนี่ยมันดูมันสีขาวเนี่ย เนี่ยดูยังไงก็เป็นสีขาวเห็นไหมเห็นไหมอ่าอ่าแสงแบบนี้จะเห็นเลยเนี่ยเห็นไหมสีขาว แต่กล่องมันเขียนว่า rose gold นะไอ้ light gold นะเห็นไหม กล่องอ่ะมันจะเขียนว่า Light Gold อ่ะเพราะฉะนั้นผมผมมั่นใจว่าผมได้ได้กล่องอ่ะถูกต้องแล้วแต่ข้างในอ่ะมันผิดไม่รู้ไอ้คนใส่อ่ะใส่ผิดหรือเปล่าเพราะว่าเห็นเห็นรอบที่แล้วก็มีคนบ่นนะ iPhone สิบหก ก็มีคนบ่นนะว่าเขาสั่งเป็นสีดำแต่ว่าได้เป็นสีขาวเงี้ยแต่ว่ากล่องมันเขาเขียนว่าไอ้ ไอมี่มันคนละเลขกันแต่ของผมว่า ไอมี่มันตรงกันหมดแล้วผมก็เช็คเข้าไปว่าเช็ค ไอมี่มันถูกต้องแล้วแต่ทำไมสีมันเป็นสีนี้เดี๋ยวก็คงต้องต้องไปดู YouTube เพิ่มเติมเอ่อการใช้เครื่องนะผมผมค่อนข้างโอเคนะการใช้เครื่องอ่าเห็นไหมการใช้เครื่องการปัดซ้ายปัดขวาค่อนข้างโอเคอ่ะผมมันมันดีอ่ะส่วนกล้องเองก็ไม่ได้เลวนะกล้องอ่ะที่ดีค่อนข้างโอเคอ่ะก็แบตเตอรี่อะไรก็ค่อนข้างดีการใช้ finish up อะไรอย่างเงี้ยผมว่าผมว่าดีหมดเลยก็เป็นมาตรฐาน Apple อ่ะเนาะก็ผมผมชินแล้วผมใช้แล้วผมก็คิดว่าค่อนข้างดีอะครับไม่มีปัญหาอะไรแค่เรื่องสีข้างหลังนี่ทำไมผมถึงซีเรียสเนาะผมไม่ค่อยถูกกับสีขาวเออสีผมชอบเป็นสีสีทองมากกว่าก็ก็นั่นแหละเนาะเราซื้อของแพงเราก็ต้องได้สิ่งที่ต้องการแต่ทำใจแล้วแหละถ้าไม่ได้ก็ไม่ได้ทีนี้มันไม่มีถาดซิมนะเห็นไหมไม่มีถาดซิมนะใช้เป็น eSIM เท่านั้นปุ่มก็จะมีปุ่ม volume เอ๊ะอ่าปุ่มเปิดปิดนี่ปุ่มปุ่มปุ่มเปิดปิดนี่ปุ่มปุ่มกล้องอ่าแล้วก็มีปุ่มอะไรเนี่ย action button นะแล้วก็มีปุ่มเปิดปิดเสียงแล้วก็มีที่เสียบ เอ่อ ยู เอส บี ซี อื่นๆก็โอเคโดยรวมอ่ะไม่มีปัญหาอะไรครับเดี๋ยวผมจะผมจะทำไงเนี่ย <laughs> ผมจะทำยังไงเนี่ยก็คงพาไปพาไป เอ ไอ เอส พรุ่งนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากันครับขอบคุณครับ
And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.